ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของปันนะคะก็มากันแบบ หน้าสดมากนะคะก็มีโอกาสได้ทำ channel เพราะว่า มีน้องๆในเฟซบอกว่าอยากให้พี่ปันทำ channel ดูอะไรอย่างนี้แบบว่า ทำคอนเทนต์ดูอะไรชีวิตประจำวันตลอด 24 ชั่วโมงว่าทำอะไรบ้างจะบ้าเหรอ ให้กูถ่ายไง24 ชั่วโมงเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเริ่มจากการแต่งหน้าก่อนแล้วกันนะคะสไตล์ปันโอเคปะวันนี้เอาง่ายๆเอาง่ายๆเนาะก็ลองทำเล่นๆดูค่ะทำเล่นๆดูนะว่ามันจะเป็นยังไงยังไงก็ถ้ามันต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้ามันแย่หรือว่าถ้ามันแบบดูน่าเบื่อหรือว่าถ้ามันไม่เหมือนแบบชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขอโทษมานะก่อนหน้านี้ด้วยเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้อัดแล้วก็ตัดต่อหรือว่าอะไรแบบนี้เลย <laughs> ก็ทำเองก็ถ่ายเองอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็ไม่เก่งก็ยังไงก็มันอาจจะงงๆนิดนึงแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเครื่องสำอางที่ปันใช้เนี่ยคือมันแบบสภาพเนี่ยแบบคือมันเน่ามากเว้ยแล้วแบบ คือมันเน่าเอาง่ายๆมันเน่าทุกคนต้องยอมรับให้ได้แล้วกันโอเคไหม ไม่อยากจะโชว์เลยอายโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะอันดับแรกคือปันเนี่ยยังไม่ได้ เก็บผมก่อน โอเคเพิ่งสระผมเลยเนี่ย อาทิตย์หนึ่งสระที <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันที่ อะไรอะปกติปันทำอะไร เดี๋ยวนะตื่นเต้น อายา ปันลืมหยิบมาวางไว้ตรงที่นอน เดี๋ยวไปหยิบก่อนนะ
แล้วโชว์แล้วก็คือตัวนี้นั่นเอง ปันก็จะลงเป็นอุ้ยอ้าวโอ้ what the fuck คัด
มีบาดแผลนะคะเช็ดมาละแดงเลยอ่ะต่อไปปันก็จะลงเป็นตัวกันแดดนะคะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ลงทั้งหน้าแล้วก็คอ
เมอร์อะแล้วมันก็เน่ามากมันชื่อว่า Gino Maigret หรือเปล่าไม่รู้เป็น primer นะคะ เน่ามากฝาก็หายไปด้วยใช้มานี่ก็หมดละต้องไปซื้อมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ลงก่อนแต่งหน้าอันนี้คือปันไม่ค่อยรู้แล้วก็คือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรเยอะเลยอะคือแบบเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เก่งแล้วก็แต่งไม่ค่อยเป็นแล้วก็แต่งตามสไตล์แบบของเราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นตัวนี้รู้แค่ว่ามันทำให้ เครื่องสำอางติดดีขึ้นมันก็จะมีความลื่นๆแล้วก็แบบบอกไม่ถูกอะนุ่มนิ่มอะ <laughs> ใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะต่อไปค่ะมันก็จะ ใช้เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ ผสมรองพื้นอะ มี SPF ด้วย
อ่านเอา ภาษาอังกฤษหมดเลยแม่งอ่านไม่ออก ทุกตัวจะมี SPF นะคะแล้วก็มี Q10 ตัวนี้ก็จะมี Q10 อะไรอะ Enzyme Q10 นะแต่สีมันค่อนข้างที่จะแบบ โอเวอร์กับหน้าปันไปนิดนึงนะมันสว่าง
ไอนะคะ แล้วก็กินไม่ใช่ สีนี้มันจะโอเวอร์ ตัวมันก็จะเป็นฝุ่นๆแบบเนี้ย ไหนกล้องวะ ไหนวะ เห็นไหม จะเป็นเหมือนมูส ทาแล้วหน้าก็จะเทาๆดีอะ เอ๊ยยังไงเพื่ออะไร ทาคอด้วย โอ้รอยสักหายไปเลย
ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทารองพื้นอันนี้กันยังไงนะแต่เขาก็ใช้อย่างนี้แหละทาไปเหมือนทาแป้ง เกลี่ยมันลงไป ที่คอด้วย คอนี่ทาไม่ค่อยครบหน้านี่ก็จะเทาหน่อยเวลาแต่งหน้า
ต่อไปมันก็จะเลือกใช้คอนซีลเลอร์นะคะปกปิด สมรภูมินี่ใต้ตาของเราเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วก็ทาพวกคางแล้วก็เก็บตรงสันจมูกนิดนึงจะใช้ของตัว
ซึ่งมันจะหมดแล้วแล้วก็ถือว่าใช้คุ้มมากสีมันก็จะมีอยู่หลายเบอร์อยู่สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทั่วไปเลยนะจ๊ะอันนั้นมันโอเค ไม่ถนัดกับการกล้องกับการวางกล้อง ก็ ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรเกลี่ยกันนะเราแต่งหน้าจริงๆอ่ะก็คือจะแต่งแบบนี้เลยจริงๆแบบเอามือเกลี่ยๆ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 เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีผลอะไรต่อแบบตลอดแบบว่า เขาเรียกว่าตอนกลางวันอย่างเงี้ยมันอาจจะตกร่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเราไม่รู้ดิแล้วก็ ไม่มีอะไรนะ มันแค่หน้ามันขึ้น แค่ <laughs> นั้นเองไม่ได้ใช้ฟองน้ำอะไรเราก็ใช้มือของเราเนี่ยเอาหายไปไหนละ กระจก แล้วก็ มาเก็บพวกแบบรอยสมรภูมิที่เรากดสิวไว้อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยก็ปกปิดได้เหมือนกันนะ ใช่ป่ะเราก็จะเก็บด้วยแป้งฝุ่น ที่บอกไป Pond's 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 เก็บให้หน้ามันเทายิ่งขึ้น ลงเป็นสี มันออกส้มๆ ทาไปที่เปลือกตา อันนี้ไปเอาของอะไรมาใช้ก็ไม่รู้อะมันเอาไว้ใช้สำหรับทาอะไรไม่รู้อะปกติใช้มือขอใช้มือเถอะไม่ไหวแหละ ทาไปให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ด้านล่างด้วย
ทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้เท่า
เปลือกตาเหมือนกันแล้วก็เน้นๆหางตาแล้วก็แบบคัดเบ้าทาให้มันแบบชิดขอบตามากที่สุดอะนี่แล้วก็ เน้นหางตาคัดเบ้านิดนึง อย่าลืมทาด้านล่างเหมือนกันนะ
ทำแบบนี้ให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะจ๊ะ มาทาย้ำ ติดตาเลยหมายถึงว่า ทาให้มันติดขอบตาเปลือกตามากที่สุดแล้วก็ย้ำที่หางตา เวลาแต่งหน้าน้ำตาชอบไหลอ่ะไม่รู้เป็นไร ไม่รู้จะซาบซึ้งอะไรนะเป็นว่าแบบ ช่วงแบบตรงเนี้ยน้ำตามันชอบไหล
ทาใต้ตาด้วย หน้าตาการทาก็จะเหี้ยๆหน่อย ไม่ต้องขออภัยด้วยค่ะช่อง YouTube มีเด็กดูเยอะ ต้องไปหาโปรแกรมแบบตืด คำพูดอะไรอย่างเงี้ยผิดออกไปอะไรอย่างเงี้ย
ทาต่อไปก็ทาให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะแบบนี้ใช้ตัวนี้
ที่แบบเปลือกตา ของเรา ทั้งหมด ที่มี ทามันเข้าไป
สองข้างแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้ตัว
เป็นไฮไลท์ ของ Toothpaste สีทอง เอามาทาตรงเปลือกตาอีกหนึ่งที คือแบบทำไมมันเน่าขนาดสีทองเลย สีทองเลยเป็นมี glitter เป็นไฮไลท์ขอใช้มือนะทาไปที่เปลือกตาตรงกลางของเราทาไปเลย ผสมแป้งฝุ่นที่มันผสมรองพื้นเอ้ยอะไรวะแป้งฝุ่นที่มันผสมรองพื้นของ Toothpaste นะคะความเทาแหม ไม่ตรงนี้คือเผื่อมันเปิดไง มันเปิดที่เราทาแบบเป็นสีไว้ก็ มาเก็บ
จ้าก็ใช้สีฝุ่นที่ให้ดูไป ปัดตามโครงคิ้วที่เรามีอยู่ ไปเลย แฮ่
มาสคาร่าคิ้ว มาสคาร่าคิ้วของ Maybelline New York นะคะสีนี้ โอ้โหเด็ก มีลูกตุ้มด้วย ปัดไป
ทาตา อันนี้เป็น inner ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนด้วย อันนี้เป็น inner ข้างในลูกตา สีน้ำตาล ของ ชิโน่แมกเกรเหมือนเดิม แต่อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนอะสำเพ็งเหรอ จำไม่ได้จริงๆ มันจะเป็นสี ทองทองแบบนี้
ทางด้านลูกในลูกตาข้างบนก่อนนะเอ้ยไม่ต้องทาถึงในลูกตาเดี๋ยวตาบอดทาแค่เปลือกบน ลำบากมันต้องใช้อีกมือนึงแหกอะนี่แหละทาไปข้างในให้มันติดเส้นนี้มากที่สุดแล้ว
ไม่ได้ทา ทาน้ำตาไหลไม่ชอบเลย นี่มีการบ่นในคลิปด้วยเหรอ อันนี้ก็ทาใต้ตา ให้มันดูแบบมีความสะพรึง เขาเชื่อกันว่าทาในนี้แล้วมันทำให้ดูตาโตขึ้นมา หรือเปล่า
ก็จะใช้ อายไลเนอร์นะคะทา ลูกตาสีน้ำตาลที่เราจะใช้ อ่านเลยว่าของอะไรซื้อในวสันต์ มี มันชื่อว่ามีอ่ะ เป็นสีน้ำตาลนะ มันจำได้ว่าซื้อในวสันต์ แล้วก็ต้องใจเย็นๆเริ่มจากหัวตาก่อน ค่อยๆ นี่ขนาดใจเย็นนะ ลากปืดลากปืด
แอบไปเขียน อายไลเนอร์มาแล้วแฮ่ โอ้น้ำตา มันไหลอ่ะไม่รู้เป็นอะไรชอบเวลาชอบแต่งหน้าชอบน้ำตามันไหลต่อไปแล้วก็เป็นอะไรที่แบบไม่ชอบเลยนะคะก็คือการติดขนตาที่ <laughs> บอกไม่ถูกคือไม่ชอบติดอะแต่ติดแล้วมันจะทำให้ตาดูแบ๊วขึ้นไงวันนี้เราก็จะมาติดขนตากันโอเคไหมเดี๋ยวเราจะไปแอบติดขนตาแล้วนะคะซึ่งแบบมีความสะพรึง อันนี้แต่งให้ดูเดี๋ยวสักพักจะแอบเอาออก <laughs> ไม่รู้ว่าบางคนเป็นหรือเปล่าแบบว่า ติดแล้วมันแบบไม่รู้สิ คอนแทคเขาก็ไม่ค่อยใส่นะต่อไปก็มาปัดขนตาด้านล่าง กันโดยใช้มาสคาร่าของอะไรก็ได้โดยที่เธอ มีอยู่
ต่อไปเรามาเริ่มที่ไฮไลท์กัน ตาก็จะดูแบบไม่ไหวอะ <laughs> มันหนักอะมันไม่ชอบเลยอะ
เข้มที่เราเคยลงไว้ที่จมูก ลงไปเลยแบบนี้ เพิ่มสัน เขื่อน แล้วก็ใช้การเบนเอา อะไรคือการเบน มันได้คล้ายกับ ไม่รู้สิจำมา จากคลิปอื่นที่เขาพูด <laughs> หาสาระอะไรได้บ้างเนี่ยจากคลิปนี้เนี่ย เชื่อดิต้องมีคนด่าคนแน่นอน จากการทำคลิป แต่งหน้าอันที่แบบว่าเหมือนไม่ได้มาสอนเหมือนมาบ่น อะไรจมูกใต้คาง อ่ะต่อไป
แล้วก็จะมาใช้สีนี้ ตัวนี้เลย normal มาเก็บตรงด้านข้างแก้ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า อะไรอ่ะ ที่แบบไอเนี่ย shading ไม่ใช่ shading ไฮไลท์หรอ
ก็จะใช้สีส้มก่อน ซึ่งจะใช้ทาตรงนี้ มันชอบทาเหมือนคนเมาแบบแต่งหน้าเหมือนคนเมา สองข้างค่ะ
เหมือนคนเมาอะเหมือน แล้วก็เก็บสีชมพูเบาๆตรงด้านข้างแก้มตรงนี้ ต่อไปก็มาถึง สีมาทาปาก ยังไม่จบแล้วก็ทาสีแดง ข้างในค่ะ เนี่ยโอเคแล้วก็ เราก็เหลือเป็นแบบไฮไลท์ ที่หน้า แบบพวกสันจมูก ของตัวนี้นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันมีไว้ทำอะไรแต่กูว่ามันไฮไลท์ โอเค
จะหนีบผมหน่อยแล้วกัน แต่ผมยังไม่แห้งเลยอะ มันผมเสียมากไปทำสีผมมาแล้ว ปกติมันเสียอยู่แล้ว แล้วมันก็ดันเสีย <laughs> หนักกว่าเดิม ถ้าหนีบผมมาทรงผม มันก็จะรับกับสีหน้าได้ แต่ตอนนี้หัวยุ่งมาก โอ้ ดูความเสียของผม ให้กับทุกคนดู มันก็คิดว่า <laughs> ก็คงจะเป็นทริคเหรอ ทุกคนอาจจะแต่งเก่งมากกว่าปันเยอะแล้วก็อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่สำหรับใครที่ รอชมอยู่ก็จัดให้แล้วนะคะ ยังไงก็ ค่อยๆฝึกไปเนาะ เดี๋ยวก็คอยกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบกิ้งๆไว้ให้ปันด้วยเวลาปันอัปเดตอะไรอย่างงี้ก็มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมต้องขออภัยด้วยถ้ามีคำไม่สุภาพแล้วก็บ่นตลอดคลิปเลย โอเค วันนี้ปันไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันไหนมีแต่งหน้าแบบลุคแบบอะไรอีก หรือว่าอยากให้ปันทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ ด้านล่างนี้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ